ำถามไหมคะ ก่อนจะลากัน
ใช่แล้วจะไปเลี้ยงลูกอีกนะเนี่ย
ดีเนาะมีลูกให้เลี้ยงด้วยอ่ะ น่าจะสนุกอ่ะ นี่แบบอยู่บ้าน
ลองมีสิ
ฮะ
ดีนะ ลองมีสิ
มีลูก
พี่หมากอยู่ไหนแล้วมีคนอยากมีลูกเขาบอกว่าสนุกดีนะมีลูกให้เลี้ยง
เอ้ย
<laughs> รีบมาขอเร็ว
เอ้ย ดี เลี้ยงหลานไปก่อน
รีบมาขอเร็วพี่หมากมีคนอยากเลี้ยงลูกแล้ว
เลี้ยงลูก
สนุกนะเออมีความสุข
เนาะ โอ้ยนี่นี่คุณบอกว่าขยับป้ายเข้าเฟรมอีกหน่อยครับพี่เนย <laughs> เขาไม่เห็น
ขยับป้าเข้าไป โอ้ยพี่หมาก
ขับด้วยอ่ะ
ไม่มีตอนที่พูดมาเนี่ยว่ามีคนอยากเลี้ยงลูกมันสนุกดี เดี๋ยวพี่จะเทรนเองในการเลี้ยงลูกมันไม่ยากหรอก
โอ้ย อีกนานค่ะ อันนี้สนุกกับการ กินบำรุงไปก่อนว่ะ <laughs> เออแต่ว่า
พี่หมากลูกค้าเห็นหรือยังเนี่ยพี่เข้าเฟรมหรือยังถูกยัง
เข้าแล้วเข้า
เออ
อ่ะตอนนี้ก็ดูแลตัวเองกันไปก่อน <coughs> พูดไม่ออกเลย
เออ เขินเลย
อ่ะมีใครอยากจะถามอะไรไหมคะ ก่อนที่จะลากันไป <coughs>